ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่านเข้าสู่การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ผู้ขอรับการประเมิน นางสาวดวงดาว พิณเนียม ข้อมูลส่วนตัว นางสาวดวงดาว พิณเนียม เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สัญชาติไทย เชื้อชาติไทย ศาสนาพุทธ ตำแหน่งปัจจุบัน ครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านหนองชุมพล สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบุรีเขตหนึ่งค่ะ ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านอ่างศิลา อำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรี ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนหนองหญ้าปล้องวิทยา อำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรี ระดับอุดมศึกษา หลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ประวัติการทำงานและการเข้ารับราชการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตำแหน่งครูพี่เลี้ยง เด็กพิการเรียนร่วม โรงเรียนบ้านแหลมทอง อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตำแหน่งพนักงานราชการ โรงเรียนเพชรบุรีปัญญานุกูล อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำแหน่งพนักงานราชการ โรงเรียนบ้านแหลมทอง อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรี และในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปัจจุบัน ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านหนองชุมพล อำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรี การปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมาย และหน้าที่พิเศษอื่นๆ ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติงานตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ภายในสถานศึกษา ทั้งด้านการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และงานพิเศษอื่นๆ ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ โดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ งานด้านการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามีหน้าที่และความรับผิดชอบในการส่งเสริมการเรียนรู้ มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้แก่ผู้เรียน ประสานความร่วมมือระหว่างผู้ปกครอง เพื่อให้มีส่วนร่วมในการพัฒนาและส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียนตามธรรมชาติของช่วงวัย โดยได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล สาม จำนวนชั่วโมง สิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ บูรณาการใน หก กิจกรรมหลักค่ะ งานครูที่ปรึกษา ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นอนุบาล สาม โดยมีหน้าที่หลักในการดูแลและแก้ปัญหาความประพฤติของนักเรียน มีการศึกษาและวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล โดยใช้วิธีการสังเกตพฤติกรรมของนักเรียนภายในห้อง มีการสัมภาษณ์เพื่อนร่วมห้อง ตลอดจนการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยดำเนินการให้ผู้ปกครองบันทึกข้อมูลของนักเรียนลงในแบบบันทึกข้อมูลรายบุคคล ตลอดจนมีการพบปะพูดคุยกับผู้ปกครองนักเรียนก่อนโรงเรียนเข้า หรือหลังโรงเรียนเลิก เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครอบครัวของนักเรียนและครูที่ปรึกษา รวมถึงการเก็บข้อมูลสภาพจิตใจทั้งในด้านข้อมูลครอบครัว สภาพความเป็นอยู่ของครอบครัว และสภาพบริบทของชุมชนใกล้เคียง จากการออกเยี่ยมบ้านในทุกปีการศึกษาค่ะ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมโฮมรูม โดยการกำกับดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิด ให้ปฏิบัติกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ และให้นักเรียนปฏิบัติตนเพื่อปลูกฝังและสร้างระเบียบวินัยในตนเองให้เกิดขึ้น มีการกำกับดูแลและตรวจสอบข้อมูลการเดินทางมาโรงเรียนของนักเรียนให้ทันเวลา ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองนักเรียนในด้านต่างๆค่ะ งานหน้าที่พิเศษอื่นๆ แบ่งออกเป็นกลุ่มบริหารงานวิชาการ ปฏิบัติหน้าที่เป็นหัวหน้างานวิชาการระดับปฐมวัย เป็นเจ้าหน้าที่พัสดุของโรงเรียน กลุ่มบริหารงานบุคคล ปฏิบัติหน้าที่เป็นครูประจำชั้นอนุบาลสาม กลุ่มบริหารงานทั่วไป ดูแลความเรียบร้อยในห้องประชุมของโรงเรียน ดูแลเขตพื้นที่รับผิดชอบ บริเวณหน้าห้องเรียนอนุบาลสาม ตลอดจนช่วยในเรื่องของโครงการอาหารกลางวันด้วยค่ะ การประเมิน การเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย มีองค์ประกอบ ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านการปฏิบัติตน วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ในวันและเวลาราชการ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตลอดจนมาปฏิบัติราชการทุกวันทำการและในวันหยุดราชการตามที่โรงเรียนกำหนด ปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งผู้บังคับบัญชา ปฏิบัติตนตามกฎระเบียบและรักษาวินัยอย่างเคร่งครัด เป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่นักเรียนในเรื่องของการรักษาวินัย ควบคุมดูแลนักเรียนขณะเข้าแถวเคารพธงชาติทุกวันทำการ เข้าสอนและเลิกสอนตรงเวลาตามที่โรงเรียนกำหนด มีการแต่งกายถูกต้องและเหมาะสมตามข้อตกลงของโรงเรียนค่ะ ข้อที่สอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี ปฏิบัติศาสนกิจในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาต่างๆ มีคุณธรรมหลักในการดำเนินชีวิตได้แก่หลักอิทธิบาทสี่ มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา ตลอดจนสถาบันพระมหากษัตริย์ เคารพกฎหมาย และปฏิบัติตนตามจารีตประเพณี และวัฒนธรรมอันดีงามของชุมชนและท้องถิ่น มีการอบรมพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ตลอดจนอบรมสั่งสอนศิษย์ทั้งทางด้านวิชาการ และสอดแทรกคุณธรรมไปด้วยค่ะ ข้อที่สาม จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่นักเรียน มีการศึกษาข้อมูลจากสื่อต่างๆ ในการพัฒนาบุคลิกภาพของตนเองอยู่เสมอ หมั่นแสวงหาความรู้จากแหล่งต่างๆ เพื่อนำมาพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอน มีการเอาใจใส่ดูแลช่วยเหลือนักเรียนทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ตลอดจนสามารถทำงานร่วมกับสมาชิกในองค์กรได้อย่างมีความสุขค่ะ ข้อที่สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้ามีการดำเนินชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวความคิด สามห่วง สองเงื่อนไข สี่มิติ ข้อที่ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าอบรมสั่งสอนศิษย์ให้มีความรู้และทักษะต่างๆที่ถูกต้อง ตลอดจนส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และการดำรงชีวิตในสังคมให้มีความสุข อุทิศตนให้แก่การสอนนักเรียนอย่างเต็มที่ ดูแลเอาใจใส่นักเรียนด้วยความเท่าเทียมกัน ไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ทุ่มเทเวลาให้แก่นักเรียน และการจัดการเรียนการสอนอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา และเต็มศักยภาพ ภายใต้จิตวิญญาณของความเป็นครูอย่างเต็มเปี่ยมค่ะ ข้อที่หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพครู ปฏิบัติงานตามมาตรฐานและจรรยาบรรณวิชาชีพครู ปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครูทั้งทางกาย วาจา และใจ มีการศึกษาหาความรู้เพื่อเตรียมพร้อมในการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอยู่เสมอ ด้านที่สอง ด้านการปฏิบัติงาน หัวข้อที่หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าจัดทำแผนการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียน สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้หลักสูตรปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ตลอดจนใช้สื่อที่สร้างสรรค์ กระตุ้นให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ให้มากที่สุด เพื่อให้นักเรียนได้มีพัฒนาการครบทั้งสี่ด้าน มีวิธีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่หลากหลาย ครอบคลุมความแตกต่างระหว่างบุคคลด้วยค่ะ หัวข้อที่สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้ามีการจัดบรรยากาศชั้นเรียนที่ส่งเสริมการเรียนรู้ มีมุมความรู้และมุมส่งเสริมประสบการณ์การเรียนรู้ของนักเรียนตามช่วงวัยอย่างเหมาะสม จัดทำเอกสารรั้วการชั้นเรียนต่างๆเป็นปัจจุบัน มีระบบติดตามดูแลช่วยเหลือนักเรียนเป็นรายบุคคล ตลอดจนมีการสอดแทรกและปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้แก่นักเรียน ควบคู่ไปกับการจัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพค่ะ หัวข้อที่สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมจากแหล่งการเรียนรู้ต่างๆอยู่เสมอ มีการเข้าร่วมการประชุม อบรม สัมมนาทางวิชาการต่างๆ ทั้งแบบออนไลน์ และการอบรมเชิงปฏิบัติการที่จัดขึ้นโดยหน่วยงานภายนอกอื่นๆ เป็นประจำอย่างต่อเนื่องค่ะ หัวข้อที่สี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นทั้งในองค์กรและชุมชน ตลอดจนบุคคลอื่นๆได้อย่างมีความสุข รวมถึงมีการสอดแทรกกิจกรรมการเรียนรู้ที่ให้นักเรียนได้ฝึกการทำงานเป็นกลุ่ม ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมต่างๆในการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ เพื่อให้เกิดความสามัคคีในหมู่คณะค่ะ หัวข้อที่ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติงานตามคำสั่งต่างๆของโรงเรียน อาทิ กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานทั่วไป และกลุ่มบริหารงานบุคคล เป็นต้นค่ะ หัวข้อที่ หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้ามีทักษะการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษพื้นฐานได้อย่างถูกต้อง เหมาะสมกับสถานการณ์และบริบทงานต่างๆค่ะ มีการใช้สื่อและเทคโนโลยีการศึกษาต่างๆ อาทิ YouTube Canva PowerPoint เพื่อกระตุ้นความสนใจของผู้เรียนอยู่เสมอค่ะ จากการจัดการเรียนการสอนอย่างเต็มที่และมีประสิทธิภาพ ตลอดเวลาของการบรรจุเข้ารับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วยนั้น ส่งผลให้เกิดผลงานที่ภาคภูมิใจที่เกิดขึ้นกับตัวผู้เรียน และเกิดขึ้นกับสถานศึกษาดังนี้ค่ะ ผลงานที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันปั้นดินน้ำมันระดับชั้นประถมวัย ในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ระดับกลุ่มเครือข่าย ได้รับตราพระราชทานระดับดีเยี่ยม โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับปฐมวัย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ผลงานที่เกิดขึ้นกับตนเองและสถานศึกษา ได้รับรางวัลตราพระราชทานระดับดีเยี่ยม โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ได้รับมอบรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยระดับดีเยี่ยม ได้รับรางวัล Best Practice ระดับเหรียญเงิน ด้านการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เชิงรุกระดับปฐมวัย ได้รับรางวัล Best Practice ระดับชมเชยระดับจังหวัด ได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีระดับดีมาก ได้รับรางวัล หนึ่งหมื่น ครุชนคนคุณธรรมระดับดีมาก ได้รับรางวัลปั้นดินน้ำมันระดับปฐมวัย รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญทอง ณ โรงเรียนบ้านหนองชุมพล ระดับศูนย์เครือข่ายหก ได้รับรางวัลฉีกตัดปะกระดาษระดับปฐมวัย รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญทอง ณ โรงเรียนบ้านหนองชุมพล ระดับศูนย์เครือข่ายหกค่ะ จากผลการปฏิบัติตนและผลการปฏิบัติงานดังที่กล่าวรายงานไปแล้วข้างต้นนั้น ข้าพเจ้ามีความเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่า จะสามารถนำพาผู้เรียนให้มีทักษะทางวิชาการ ตลอดจนทักษะการใช้ชีวิตที่ดี รวมไปถึงจะสามารถปฏิบัติหน้าที่ในสถานศึกษาให้เกิดความก้าวหน้าและมีประสิทธิภาพได้อย่างแน่นอน สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่สละเวลามาเป็นผู้ประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าพเจ้าในวันนี้ ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ